โว้ ลงอีกแล้วครับ ลงอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อยอีกแล้วครับ โอ้โห ว่าแล้วครับ ต้องมีคันไหนคันหนึ่ง ที่พลาดท่า แล้วก็เป็นคันนี้ครับ ล็อกกี้ร้อยเก้าห้า ป๋าชัย เอียงกระเทเล่เลยครับ ป๋าชัยลงมาดูชมผลงาน ผลงานเป็นยังไงเอ่ย ต้องเปิดข้างเลยครับ
โอ้มันสิใส่ให้หลายเติบดูเกี่ยวนี่ครับ
<laughs> งานนี้ต้องเปิดข้าง สุดโหดอีกแล้วครับ เป็นป๋าชัยนะครับที่พลาดก่อนเลย เปิดข้างยกดำครับ เรียบร้อยครับ ต้องใช้ตัวช่วยแน่นอน รถไถไปแล้ว โซ่พร้อมครับ โอ้เสียตั้ม เข้าไม่ถึงเลย อ้าว อ้าวอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่ขนาดว่าเข้ายังไม่ถึงนะเนี่ย โอ้โหดจริงๆ
เอาไงบัดนี้
ลงได้ลงเลย นี่ขนาดเข้าไม่ถึงยังติดลม
เก่งเลยวะ
โอ้สุดยอดเลย อ้าวดูฝั่งนี้ก่อนครับ โอ้ ข้อนี้ไวจังเลย อ้าวขึ้นแล้วครับ ขึ้นทั้งสองคันเลยครับพร้อมกันเลย ขึ้นพร้อมกัน สองคัน ตำรวจรีบไปจับโจรหรือเปล่าทำไมโอ้โห ไปอย่างไวเลย ป๋า ตำรวจเราคือเฝ้าเนี่ย
ตำรวจจะไปจับผู้ร้ายได้ดิ
เตี้ย
ผู้ร้ายมันมีหลายตัวเนี่ย
โอ้โห เสียงอะไรป๋า
ยังก็หลุด
<laughs>
เดี๋ยวเอาตัวนั้นมาก่อน จับดีๆเด้อ เอาค่าดินเหรอวะมันหลายพอเสียดินก่อน
โอ้เรียบร้อยครับ ป๋าเที่ยวหน้าขอแบบนี้อีกสักรอบเลย ขอแบบนี้อีกสักรอบเลยเที่ยวหน้า
ไปให้ลูกพี่มันหลายทำไมลูกน้อง
<laughs>